ลาโง่และอวดเก่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในหุบเขามีลาตัวหนึ่งชื่อว่าโง่ดีอาศัยอยู่กับชาวนาชราคนหนึ่งชื่อว่าลุงโทนลุงโทนเป็นคนใจดีรักสัตว์และมักจะพูดคุยกับลาเหมือนมันเป็นลูกหลานของเขาแต่โง่ดีเป็นลาที่จะว่าไงดีล่ะมั่นใจในความคิดของตัวเองมากกว่าความจริงทุกครั้งที่ลุงโทนสอนมันว่าต้องทำงานให้ดีต้องเรียนรู้จากสัตว์ตัวอื่นมันมักตอบกลับว่า โทษลุงโทนข้าเป็นลานะลาแห่งยุคใหม่ ไม่ใช่ลารุ่นเก่าต้องให้ข้าเป็นผู้นำซะแล้วลุงโทนฟังแล้วก็ได้แต่ส่ายหน้าเจ้าลานี่มันหัวไม่ค่อยดีแต่ปากดีเหลือเกินความฝันยิ่งใหญ่ของลาผู้ยิ่งใหญ่ในจินตนาการทุกวันหลังจากล่าของในไร่โง่ดีมักจะไปยืนริมบ่อน้ำมองเงาตัวเองในน้ำแล้วพูดว่าโอ้โหขนาดนี้ข้าน่าจะได้เป็นนายกหมู่บ้านแล้วมั้ง ไม่ก็หัวหน้าสัตว์โลกวันหนึ่งมันได้ยินข่าวลือจากนกกระจอกว่าจะมีงานประกวดสัตว์ยอดเยี่ยมแห่งปี ที่ตลาดประจำอำเภอสัตว์ยอดเยี่ยมเหรอฮะเรื่องหมูหมูสำหรับข้าข้าจะคว้ารางวัลนั้นแล้วขึ้นพูดเปิดใจบนเวที แผนการใหญ่ของลาผู้ยิ่งใหญ่ตลอดทั้งสัปดาห์โง่ดีซ้อมเดินซ้อมพูดซ้อมยิ้ม แม้ว่าลาจะยิ้มไม่เป็นก็ตามและซ้อมท่าประจำตัว คือการเตะขาหน้าแรงๆพร้อมเสียงร้องเอ็งๆที่มันคิดว่าเท่สุดๆมันบอกลาอีกตัวในหมู่บ้านว่าถ้าข้าชนะข้าจะปฏิรูปหมู่บ้านใหม่ จะมีวันหยุดสำหรับสัตว์จะมีอาหารฟรีวันศุกร์ข้าจะเป็นผู้นำที่ดีลาอีกตัวตอบเรียบๆว่าแล้วเจ้าทำอะไรเก่งเป็นพิเศษไหมล่ะข้าเก่งในการเป็นข้าก็พอแล้ววันประกวดมาถึงที่ตลาดเต็มไปด้วยสัตว์หลากหลายสายพันธุ์มีไก่โชว์ร้องเพลงหมูโชว์ตีลังกาแมวโชว์เล่นกีตาร์ส่วนวัวก็เล่าเรื่องตลกจนทุกตัวหัวเราะน้ำตาเล็ดแล้วก็ถึงคิวของโง่ดี มันเดินขึ้นเวทีอย่างมั่นใจยืนสองขาแล้วพูดว่าข้าคือโง่ดีลาผู้มีวิสัยทัศน์ข้าจะเปลี่ยนโลกของพวกเจ้าสัตว์ทั้งตลาดเงียบกริบ จากนั้นมันเตะกระป๋องแล้วร้องลั่นเอ็งเอ็งเห็นไหม ศิลปะแห่งเสียงกระป๋องลอยโดนหัวเป็ดแก่จนหงายหลังสัตว์ทั้งตลาดโห่ร้องบางตัวเริ่มปาหญ้าแห้งใส่บ้างก็หัวเราะจนน้ำตาไหล พอกรรมการขึ้นเวทีมาเชิญลงโง่ดีก็ยังยิ้ม พวกเขาแค่ยังไม่เข้าใจศิลปะล้ำยุคของข้าเท่านั้นเอง หลังเวทีลุงโทนเดินมาหามันแล้วพูดอย่างใจเย็น โง่ดีเอ๋ยความมั่นใจไม่ใช่เรื่องผิดนะลูกแต่ถ้าไม่มีความรู้ไม่มีความถ่อมตนมันก็เหมือนเอากะละมังใส่หัวแล้ววิ่งไปรอบตลาดเสียงดังแต่ไม่มีอะไรข้างใน โง่ดีนั่งเงียบสักพักแล้วตอบเบาๆแล้วข้าต้องทำยังไงล่ะลุง ถึงจะเป็นสัตว์ยอดเยี่ยมจริงๆลุงโทนยิ้มแล้วลูบหัวมัน ก็เริ่มจากฟังให้มากขึ้นถามให้เยอะขึ้นและทำให้ดีขึ้นทีละนิดอย่าเพิ่งรีบไปเป็นผู้นำคนอื่นถ้ายังนำตัวเองไม่ได้เลยโง่ดีพยักหน้าแล้วเดินตามลุงกลับบ้านไป ระหว่างทางนั้นพูดเบาๆว่า ไว้ปีหน้าข้าจะเต้นแทนและกันเตะกระป๋องไม่ work เลยข้อคิดจากเรื่องนี้ ไอ้ความมั่นใจเป็นเรื่องดีแต่ต้องควบคู่กับการเรียนรู้และยอมรับความจริง ไอ้ไม่ผิดที่จะฝันใหญ่แต่ต้องใช้สติไม่ใช่แค่เสียงดัง คนเก่งจริงไม่ต้องอวดคนอวดเก่งจริงๆมักทำให้คนอื่นอึดอัดหรือขำกลิ้ง